สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นเรื่องนี้ครับ เรื่อง Room Management นะครับ ปุ่มนี้ ลองคลิกดูนะครับ สัญลักษณ์จะเป็นรูป ลูกบิดประตูนะครับ เห็นเป็นรูปลูกบิดประตูปุ๊บมันก็จะค่อนข้างสื่อถึงห้องพักนะฮะก็จริงๆเรื่องนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในงานแม่บ้านนะครับ งาน housekeeping แต่เราก็ควรรู้ไว้สักนิดหน่อยนะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนแล้วก็จะมาสาธิตเรื่องของ room status ที่ใช้ในงานแม่บ้านนะครับเราก็เรื่องของ out of order out of service นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกันนะครับ เมื่อครูคลิกปุ่มนี้เห็นไหมครับ ฟังก์ชันคำสั่งปุ่มคำสั่งซ้ายมือก็จะเปลี่ยน เดิมเราเรียนเรื่องของ front desk หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เราคลิก Room Management อ่ะ ก็หน้าตาแบบนี้ ปุ่มแรกที่จะพูดถึงคือปุ่มนี้ครับ ปุ่ม housekeeping จริงๆ มันมีความสามารถและฟังก์ชันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเรื่องที่เป็นพื้นฐานเรื่องเบสิกก่อน ก็คือปุ่มนี้ครับ housekeeping management นะครับ คลิกเข้าไป เอาล่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ที่ทุกคนต้องต้องรู้นะครับ ต้องจำได้ เรื่องแรกที่ครูจะพูดถึงเลยคือตัวนี้ครับ room status นะครับ room status เราเรียนเรื่องของ status ห้องกันไปหลายตัวแล้วเนาะ อืม status ของห้องเนี่ยมันก็จะแบ่งไปตามส่วนงานต่างๆนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเรื่องของ housekeeping หรืองานแม่บ้าน room status มักจะเป็นเรื่องนี้ครับ มีดังนี้มี clean นะครับ แทนด้วยสีฟ้านะครับ status clean ก็คือเป็นห้องที่ทำความสะอาดแล้วนะครับ สีแดง dirty ก็คือห้องที่สกปรก หรือห้องที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ส่วนสีเหลืองเนี่ย pick up นะครับอันนี้อาจจะไม่ได้ใช้ทุกโรงแรมนะครับ อาจจะเป็นโรงแรมที่ใช้นะครับ แต่โดยนิยามเรา pick up หมายถึงเป็นห้องที่ถ้าเกิดขึ้น pick up เอาไว้นะครับ ก็จะเป็นการบอกให้แม่บ้านหรือ housekeeping เข้าไปเข้าไปเช็ค เข้าไปตรวจดูอีกครั้งนะครับ ว่าจะเปลี่ยน status เป็นเป็นอะไรดีนะครับ เป็น clean หรือเป็น inspect ประมาณนี้นะครับสรุป pick up เนี่ยเป็น status ที่ให้พนักงานเข้าไปเช็คในห้องนั้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะปรับ status เป็น status อะไรนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ สีเขียว inspected เนี่ยหรือ inspect เนี่ยหมายถึงห้องที่ทำความสะอาดแล้วและถูกตรวจสอบ โดยผู้ที่มีหน้าที่ตรวจสอบนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็น floor supervisor นะครับ แม่บ้านทำห้องแล้ว clean แล้วนะครับ ก็จะมี Floor supervisor หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายให้เข้ามาเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับว่าห้องต้องเป๊ะไม่หลุดนะครับ เมื่อตรวจสอบ double check เสร็จปุ๊บก็ขึ้น inspect ห้องที่ขึ้น inspect เนี่ยก็มักจะชัวร์แล้วว่าส่งแขกได้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ส่วน สอง ตัวนี้ out of order out of service นะครับ ทั้ง สอง ตัวนี้นะครับมีความหมายสิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือเป็นห้องที่ปิดนะครับ เราจะไม่ขายห้อง หรือเราจะไม่ปล่อยห้องนี้ให้แขกนะครับ แต่ความต่างก็คือห้อง out of order เนี่ยเป็นการปิด เพราะว่าห้องชำรุดหรือห้องมันไม่สามารถที่จะใช้การได้จริงๆนะครับ ก็เลยปิดซ่อมแซมปรับปรุงอะไรว่าไป ส่วน out of service เนี่ยเป็นการปิดเหมือนกัน แต่เป็นการปิดด้วยเหตุผลต่างๆ ก็คือห้องมันไม่ได้ชำรุด ห้องมันไม่ได้เสียหาย ห้องมันไม่ได้ใช้การไม่ได้ แต่แต่มีการปิดด้วยเหตุผลอื่นๆ เหตุผลอื่นๆ เช่นอะไรบ้าง อ่า เช่นอย่างตอนนี้ครับ ที่อัดอยู่ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เกิดโควิดเนาะ หลายๆ โรงแรมก็ occupancy แบบน้อยมาก ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะมีห้องจำนวนมากที่ต้องปิดเอาไว้เฉยๆ นะครับ ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นการปิด out of service นะครับ ก็คือปิด หรืออาจจะปิดปิดขอโทษครับ หรืออาจจะปิดเพราะว่าอาอาจจะกันห้องนั้นเอาไว้ทำอะไรบางอย่าง เช่น เป็นห้องตัวอย่าง เป็นห้องที่เอาไว้ให้ลูกค้ามา inspect เราเลยไม่ได้จะเอาห้องนี้ไว้ขายแขกอย่างนี้เป็นต้น พอเห็นภาพไหมครับ ก็คือปิดไม่ขายแต่ห้องไม่ได้เสียหายนั่นเองนะครับ ก็จะมี สอง ตัวที่เราจะเรียนกันวันนี้ด้วยนะครับอ่ะก็จะมี status ทั้งหมด หก status ในส่วนงานแม่บ้านใช้สีต่างๆแทนนะครับ แล้วหน้าต่างนี้คืออะไรนะครับ หน้าต่างนี้ที่ครูเปิดขึ้นมานะครับ ยังไม่อธิบายเลยหน้าต่างนี้ก็เป็นการโชว์ครับว่าห้องทุกห้องในโรงแรมนะครับ ตั้งแต่ห้องเบอร์แรกยันเบอร์สุดท้ายที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ห้องแต่ละห้องมี status ในงานแม่บ้านอะไรบ้างนะครับ หลักๆ พวกเราดูตรงนี้เลยนะครับ room ก็คือ room number เขาจะ run ตั้งแต่ห้องเบอร์หนึ่งของโรงแรม เบอร์หนึ่งชั้น floor ที่ที่แบบล่างสุดนะครับ ไปจนถึง high floor ห้องเบอร์สุดท้ายนะครับ และตรงนี้ครับสำคัญคือ room status เป็นการบอกว่าห้องนี้ตอนนี้มี status ห้องพักในงานแม่บ้านเป็นอย่างไรนะครับ เช่น ห้องนี้ครับ ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง status clean แปลว่าห้อง ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง เนี้ยแม่บ้านทำความสะอาดแล้วแต่ยังไม่ได้ถูก inspect ลองมาดูที่ ศูนย์สี่ศูนย์สอง ครับ เห็นไหมครับ room status เป็น inspect สีเขียวอ่ะแบบนี้เป็นการบอกว่าห้อง ศูนย์สี่ศูนย์สอง นั้นทั้งทำความสะอาดแล้ว แล้วก็ทั้งถูกตรวจสอบถูก inspect แล้วห้องที่เป็นสีเขียวเป็น inspect เนี่ยก็คือพร้อมส่งนะครับหรือ ศูนย์สี่ศูนย์สี่ ขึ้น dirty แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าห้องนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาด อย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่ะง่ายๆ ไม่มีอะไรนะครับ ต่อไปอะไรที่สำคัญหรือควรรู้อีก เอฟ โอ status นะครับ เอฟ โอ ก็มาจาก front office นั่นแหละนะครับ เห็นไหมครับว่าคำว่า status มี สอง ที่เลยที่มี สาม ที่ด้วยมีตรงนี้ด้วยเห็นไหมครับ reservation status ถ้าในงานแม่บ้านนะครับ หรือ room status ก็จะว่าด้วยเรื่องความสะอาด แต่ด้วยเรื่องงานของอ่า front นะครับ ก็จะว่าด้วยเรื่อง โอ ซี ซี วี เอ ซี อ่ะย่อมาจากอะไร โอ ซี ซี ก็ย่อมาจาก occupy occupy ซึ่งแปลว่าห้อง ไม่ว่างนะครับ ส่วน V A C ก็ vacant นะครับ vacant ก็แปลว่าห้องว่าง ห้องที่ยังไม่มีแขกพักนั่นเอง นี่คือ F O หรือ front office status ส่วนตัวนี้นะครับ reservation status ก็เป็นการบอกถึง status ในแง่ของงาน reservation หรืองานรับจองนะครับ เช่นตัวนี้นะครับ status arrival เติม ed ก็คือแขกนั้น arrival มาแล้ว ก็คือแขกเข้าเข้าพักแล้วเช็คอินแล้วนะครับ มันจะมีความหมายแฝงอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดห้องไหนขึ้น status ของ reserve ว่า arrival เนี่ยแปลว่าแขกเนี่ยเพิ่งเช็คอินวันนี้นะครับเช็คอินมาวันนี้ แล้วก็เข้าพักแล้วเป็นแขก in house แล้วเนี่ยแหละครับ ตัวต่อไป status due out นะครับ due out แปลว่าแขกห้องนี้ ศูนย์สี่ศูนย์สอง เนี่ย ถ้าขึ้น due out แปลว่าอาจจะต้องเช็คเอาท์วันนี้นะครับ มีกำหนดเช็คเอาท์วันนี้ เราอาจจะงงว่า เอ๊ะทำไมแขกอยู่ แขกเข้าพักอยู่ เห็นไหมห้องไม่ว่าง แล้วจะออกวันนี้ทำไมห้องมันต้องเป็น dirty สิทำไมมันขึ้น inspect นะครับ เพราะเพราะว่าอ่าอันนี้ครูเลือกเอาไว้สอนตอนน่าจะคาบที่แล้วครับ เราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนกลับนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ใช้สาธิตเนาะ แต่ในการทำงานจริงมันต้องไม่ขึ้นแบบนี้ อันนี้ผิดปกตินะครับไม่รู้มีใครตั้งคำถามหรือเปล่าเนาะ ชิงตอบก่อนนะครับมีอะไรอีก status depart นะครับ depart เติม ed ซึ่งมันเป็นการบอกว่าห้อง ศูนย์สี่ศูนย์สี่ นั้นแขก depart ไปแล้ว ก็คือแขก check out ไปแล้ว ทำไมถึง slash arrival อีก แปลว่าแขกเนี่ย depart ไปแล้ว แล้วห้องเนี้ยในวันเดียวกันในวันนี้เนี่ยก็มีแขกคนใหม่นะครับ แขก booking ใหม่เช็คอินเข้ามา มันเลยเป็นทั้ง depart แล้วและ arrival แล้วและ arrival แล้วในในวันเดียวกันนะครับ ส่วนตัวนี้ not reserved ก็แปลว่าห้องนี้ว่างจริงๆนะครับ ยังยังว่างอยู่เลย ยังไม่มี booking ยังไม่มีใครจองนะครับ ประมาณนี้ ส่วน status ต่อไปคือตัวนี้ครับ stay over นะครับ stay over อ่า status นี้ก็หมายถึงห้องเนี้ย ศูนย์สี่ศูนย์แปด เนี่ย มีแขกพักอยู่นะครับ stay over ก็คือมีแขกพักอยู่นี่แหละ เอ๊ะ แล้วมันต่างยังไงกับ arrival นะครับ ต่างกันตรงที่ว่า stay over คือแขกเนี่ยพักอยู่ก่อนแล้ว คือเข้าพักอยู่ก่อนวันนี้นะครับ อาจจะเข้าพักเมื่อวานวันก่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือเข้าพักอยู่ก่อนแล้ว และยังไม่ได้เช็คเอาท์วันนี้ ก็เลยขึ้นว่า stay over นะครับ ถ้าเกิดจะเช็คเอาท์วันนี้ต้องขึ้นว่าอะไรครับ ฟังทันไหม ต้องเป็น due out นะครับ ถ้าจะเช็คเอาท์วันนี้นะครับ ต้องเป็น due out โอเค ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ในส่วนของ reservation status นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม status ด้วยกันอย่างที่ครูบอกไปนะครับ เอาล่ะ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานในหน้านี้นะครับ ยังไม่ได้เข้าเรื่องเลย พอดีมันต้องอธิบายก่อนนะเนาะว่า status แต่ละอันมันหมายความว่ายังไง จริงๆ จุดประสงค์ในการเปิดหน้านี้มาก็คือเพื่อเปลี่ยน status นี่แหละ อย่างเช่น อย่างเมื่อกี้ครูบอกว่าอันนี้ครูมันไม่ควรเป็น inspect เนาะ เพราะว่าแขกจะออกวันนี้มันควรเป็น dirty ใช่ไหมครับอ่ะสมมุติเราเราผิดพลาดเราจะเปลี่ยนกลับก็คลิกเลือกแบบนี้ เห็นไหมครับ เรียบร้อยเป็น dirty สีแดงแล้วนะครับ หรือห้อง ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง เนี่ย clean อยากจะเปลี่ยนเป็น inspect ก็คลิก แล้วก็เลือกที่ drop down นะครับ แล้วก็เลือก inspect คลิกหนึ่งที เห็นไหมครับ ก็เป็นสีเขียวแล้วนะ จริงๆ หน้าหน้าต่างนี้คือมันมันใช้แค่ประมาณนี้นั่นเองครับ ก็ง่ายๆนะครับ เอาละก็จบไปนะครับสำหรับหน้าต่างนี้หน้าต่าง housekeeping นะครับ หน้าต่าง room management ที่ใช้ในการปรับเปลี่ยน room status นะครับอ่ะปิด เรื่องต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องนี้ครับ out of order out of service นะครับ คลิกขึ้นมา ทวนนะครับ ทั้ง out of order และ out of service มันคือการปิดห้องทั้งคู่ แต่ out of order คือการปิดเพราะห้องมันใช้ไม่ได้นะครับ มันชำรุด ส่วน out of service เนี่ย ปิดด้วยเหตุผลอื่น ๆนะครับ อืม มันมีตัวย่อด้วยนะครับ เวลาเราเรียกมันยาวเนาะ out of order out of service นะครับ ตัวย่อของ out of order ก็คือ OO นะครับ หรือบางที่อาจจะใช้ สาม ตัวก็เป็น OOO นะครับ ส่วน out of service ตัวย่อก็เป็น OS นะครับ หรือถ้าเกิดโรงแรมไหนใช้ตัวย่อ สาม ตัวก็จะเป็น OOS อย่างนี้เป็นต้นนะครับ OO กับ OS นะ อ่ะ หน้าต่างนี้คือยังไง เปิดมาเพื่อดูว่า เอ๊ะ for date ในวันเนี้ย วันที่กำหนดเนี่ย วันที่ หก เดือน สาม ปี สองพันสิบแปด เนี่ย มีห้องที่ปิด OO order อ๋อขอโทษครับ มีห้องที่ปิด OO กับ OS ไหมนะครับ ลองกด search เงียบเลยไม่มีอะไรขึ้นมา แสดงว่าวันที่ หก เดือน สาม ปี สองพันสิบแปด เนี่ย โรงแรมเราไม่มีห้องที่ปิด OOOS เลยเห็นไหมครับ ในตารางว่างเปล่านะครับ ทีนี้ครูจะลองสร้างนะครับ จะลองสร้างก็คือจะลองปิด จะเลือกห้องมาปิด OO กับ OS อย่างละห้องละกัน สมมุติครูจะสมมุติสถานการณ์ขึ้นมานะครับ มีห้องพักห้องนึงเกิดแบบโอ้น้ำรั่วนะครับ ปรากฏว่าน้ำรั่ว แบบไม่ใช่รั่วเล็ก ๆนะครับ ต้องต้องให้ช่างมาซ่อมเปลี่ยนอุปกรณ์เลยอะไรประมาณนี้ก็คือห้องยังใช้การไม่ได้แบบสามวันนะครับ ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ต้องรอกาวแห้งนู่นนี่นะครับอ่ะห้องนี้เราจะปิด OO นะครับ ปิด out of order แล้วก็มีห้องหนึ่งนะครับ เราจะกันเอาไว้เป็นห้องโชว์รูม เอาไว้ให้แขกมา inspect นะครับ เอาไว้โชว์แขกที่มา inspect ห้องของโรงแรมนะครับ ก็เลยจะปิด OS แบบนี้นะครับ วิธีการก็คือกด new ครับ และก็เลือกห้องที่ต้องการจะปิดนะครับ มันสามารถที่จะเลือกจาก list ก็ได้ หรือปิดทีละเป็น lot from room to room เช่น จากห้องเบอร์หนึ่งถึงห้องเบอร์สิบอย่างนี้ก็ได้ มีฟีเจอร์ให้เลือกมากมายนะครับ แต่เดี๋ยวไปเร็วๆละกันเอาง่ายๆนะครับ เดี๋ยวครูจะเลือกมาหนึ่งห้อง อ่าครูก็จริงๆอ่า pick up ไว้แล้วครับว่าครูจะปิด OO ห้อง ศูนย์ห้าศูนย์แปด นะครับอ่าเดี๋ยวครูจะลองเลือกดูจาก list นะครับ ศูนย์ห้าศูนย์แปด อ่าห้องนี้นะครับ เลือกกดโอเค ได้แล้วครูจะทำการจัดการกับห้อง ศูนย์ห้าศูนย์แปด นะครับ อืม อ่ะ ทีนี้ก็มาเลือกวันครับว่าเราจะปิดกี่วัน เมื่อกี้บอกว่าปิด สาม วันเนาะ วันนี้วันที่ หก ก็จะปิดไปถึง หก เจ็ด แปด อ่ะ ปิดถึงวันที่ แปด นะครับ เป็นเวลา สาม วัน Status ปิดเป็นอะไร ปิดเป็น OO นะครับ Out of order มันเป็นค่า default อยู่แล้วนะครับ Return status นะครับ Return status คืออะไร หมายความว่าเมื่อพ้นวันที่ แปด เนี่ย ห้องมันจะถูกปลดล็อกออกจาก OO มันจะ return นะครับ เวลาที่มันหลุดออกจากความเป็น OO แล้วเนี่ย status มันจะเป็น ขอโทษที คือเราอยากจะกำหนดให้ห้องที่มันมันหลุดจากความเป็น OO แล้วเนี่ย เปิดออกมาเนี่ย มันเป็น status อะไรนะครับ โปรแกรมมันก็เซตค่า default เป็นห้อง dirty นะครับ ก็มีให้เลือกทั้ง สี่ status เลย ก็ครูก็ขอเลือกเป็น dirty ตามค่า default แล้วกัน เพราะอะไรครับ เพราะว่าเมื่อห้องกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย การที่ห้องเป็น dirty ไว้เนี่ย มันก็จะทำให้แผนกแม่บ้านเนี่ยเขาเข้าไปทำความสะอาดถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราเซตเป็นห้อง clean หรือห้อง inspect เนี่ย ก็คงจะไม่มีใครเข้าไปทำความสะอาด ซึ่งห้องที่เพิ่งซ่อมเสร็จ หรือห้องที่เพิ่งเปิดเตรียมขายเนี่ย แล้วไม่ได้มีแม่บ้านเข้าไปเคลียร์เนี่ย มันก็สุ่มเสี่ยงต่อการที่ห้องอาจจะหลุดเรื่องความสะอาดได้นะครับ ดังนั้นค่า default จึงเซตเป็น dirty นะครับ ก็ปลอดภัยที่สุดนะครับ ห้อง return กลับมาแม่บ้านจะได้เข้าไปเคลียร์อีกรอบหนึ่งนะครับ ต่อไป reason เราต้องใส่เหตุผลด้วยว่าเราปิด OO เพราะอะไรนะครับ ก็ในระบบเขาก็จะ set reason เซตเหตุผลไว้ให้เราเลือกประมาณนี้นะครับ ถ้าเหตุผลที่เราปิดไม่ได้อยู่ในนี้ก็เลือก other ก็ได้ แต่เมื่อกี้ครูบอกไว้ว่าครูจะยกตัวอย่างว่าเราจะปิดเพราะอะไรนะ น้ำรั่วใช่ไหมครับ มีไหมนะ น้ำรั่ว อ่า shampoo carpet อันนี้คือปิดเพราะ shampoo carpet ซักพรมนะครับ ซักพรม renovation มีการ renovate ห้องอ่ะเป็นทับศัพท์ภาษาไทยเนาะ renovate ceiling ceiling ออกเสียงถูกไหมนะ repairing นะครับ ก็คือเป็นการซ่อมเพดานนะครับอ่าตัวนี้ water leaking น้ำรั่วนะครับ ก็ที่ครูจะเลือกก็จะเลือกอันนี้นะครับ painting คืออะไรเอ่ยทำสีอาจจะทาสีใหม่อะไรก็ว่ากันไปนะครับ deep cleaning ก็เป็นการบ้านเราจะเรียกว่า big cleaning อะเนาะทำความสะอาดแบบทุกซอกทุกมุมนะครับ ก็อาจจะต้องปิดห้อง low season นะก็ปิดเพราะว่า low season มีแขกน้อย เปิดไปก็จะไม่คุ้มค่า maintenance ก็ปิดเอาไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ air conditioning นี่ก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องปรับอากาศนะครับ minibar broken ก็มินิบาร์เสียหายมินิบาร์เสียนะครับ no electricity ไม่มีกระแสไฟฟ้านะครับหรืออาจจะไฟดับมีปัญหาเรื่องกระแสไฟ no water ไม่มีน้ำน้ำไม่ไหลนั่นเอง อ่ะครูเลือกอันนี้เนาะ water leaking remark เราสามารถใส่ description หรือหมายเหตุใดๆ เพิ่มเติมจาก reason ก็ได้นะครับ อ่ะ ครูไม่ใส่ละกัน เรียบร้อย กดโอเค อ่า room number ศูนย์ห้า ศูนย์แปด update successfully นะครับ ห้อง ศูนย์ห้าศูนย์แปด ก็ทำการอัปเดตเป็นห้อง OO เรียบร้อย เห็นไหมครับ ก็ขึ้นมาอยู่ใน list แล้ว อีกห้องหนึ่งที่ครูต้องการจะปิด ครูต้องการปิด OS นะครับ เพื่อทำเป็นห้องโชว์รูม ก็เหมือนเดิมกด new นะครับ ครูจะปิดห้อง ศูนย์หกศูนย์แปด นะครับ ครูเลือกมาแล้วห้อง ศูนย์หกศูนย์แปด ครูจะทำเป็นห้องโชว์รูม ไม่ขาย เซตเอาไว้สวยๆ นะครับ โรยกลีบกุหลาบเอาไว้อะไรประมาณนี้ครับ ให้ลูกค้ามา inspect อ่ะ เสร็จแล้วครูก็มาเลือกตรงนี้ อ่ะ ทีนี้ครูจะปิดยาวเลยเดือนหนึ่งนะครับ ห้องนี้จะตกแต่งเอาไว้โชว์ลูกค้า หนึ่ง เดือน ก็ปิดจนถึงวันที่ หก เดือนหน้าเลยแบบนี้ เห็นไหมครับ หนึ่ง เดือน Status ครูก็ต้องเปลี่ยนจากปิด OO เป็น OS หรือ Out of Service แบบนี้นะครับ แน่นอน Return Status นะครับ ก็ครูให้เป็น Dirty นะครับ พอมัน Return แม่บ้านจะได้เข้าไปทำนะครับ Reason มีไหมนะเหตุผลที่ครูต้องการ ไม่มีนะครับ ครูก็เลือก Others ไปนะครับ ครูจะใส่ remark ให้หนึ่งว่า showroom นะครับ เพื่อเป็นห้องตัวอย่าง เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมีห้องที่ปิด OOOS ในตารางใน list นี้นะครับ สองห้องอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จบแล้วครับสำหรับเนื้อหาวันนี้นะครับ เรื่องของ Room Management นะครับ ก็หวังว่าพวกเราจะฟังทันนะครับ มีคำถามอะไรก็ทิ้งเอาไว้ในแชทในข้อความได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ